สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2มุกดาหารสวรรณเขต ประตูสู่อินโดจีนที่เชื่อมต่อเศรษฐกิจ การคมนาคม การศึกษา และสาธารณสุข ระหว่างไทยกับสปป.ลาวเข้าด้วยกัน ทำให้ประชากรแขวงสะหวันนะเขตกว่า 1 ล้านคน ชาวจังหวัดมุกดาหารเกือบ 400,000 คน และจังหวัดใกล้เคียง สามารถเข้าถึงบริการทางการแพทย์ที่ทันสมัย จากโรงพยาบาลมุกดาหารอินเตอร์เนชั่นแนล บริษัทโรงพยาบาลมุกดาหารอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน ประกอบกิจการโรงพยาบาลเอกชนที่มีโรงพยาบาลภายใต้กลุ่มบริษัทรวม 3 แห่ง ได้แก่ โรงพยาบาลมุกดาหารอินเตอร์เนชั่นแนล โรงพยาบาลนายแพทย์หาญ และโรงพยาบาลรวมแพทย์ยโสธร กลุ่มโรงพยาบาลมุกดาหารอินเตอร์เนชั่นแนลก่อตั้งโดยนายแพทย์หาญสุฉันทบุตร จากจุดเริ่มต้นที่มุ่งมั่นตั้งใจรักษาผู้ป่วยให้หายจากโรค ยกระดับของการเข้าถึงบริการสุขภาพของประชาชนในภาคอีสานให้ดียิ่งขึ้น ด้วยหัวใจและจิตวิญญาณที่ต้องการรับใช้ประชาชน โดยเริ่มจากการก่อตั้งโรงพยาบาลนายแพทย์หาญ โรงพยาบาลเอกชนแห่งแรกในจังหวัดยโสธร ในปี 2533 จากนั้นได้สร้างโรงพยาบาลมุกดาหารอินเตอร์เนชั่นแนล โรงพยาบาลเอกชนแห่งแรกในจังหวัดมุกดาหาร ปี 2538 จนกระทั่งปี 2548 ได้เข้าบริหารโรงพยาบาลรวมแพทย์ยโสธร ทำให้โรงพยาบาลทั้ง 3 แห่งกลายเป็นที่พึ่งของชาวอีสานมายาวนานมากกว่า 35 ปี
ปรัชญาในการก่อตั้งโรงพยาบาลของผม คือต้องการรักษาผู้ป่วยให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ เมื่อ 35 ปีก่อน ผมได้ตัดสินใจสร้างโรงพยาบาลขึ้น เพื่อเป็นที่พึ่งสำหรับชาวยโสธรและจังหวัดใกล้เคียงที่มีความเจ็บป่วย และต้องการการรักษาพยาบาลที่ได้มาตรฐานและช่วยแบ่งเบาภาระงานของโรงพยาบาลรัฐท่ามกลางบริการทางการแพทย์ที่ยังไม่เพียงพอในขณะนั้น เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการทางสาธารณสุขของเราอย่างมีประสิทธิภาพและทั่วถึง
ด้วยวิสัยทัศน์ของผู้ก่อตั้งและคณะกรรมการบริษัท กลุ่มบริษัทโรงพยาบาลมุกดาหารอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน ที่ต้องการให้การรักษาพยาบาลและการบริการที่มีคุณภาพ รวมทั้งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม กลุ่มบริษัทโรงพยาบาลมุกดาหารอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน หรือหาร ให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปและโรคเฉพาะทาง ครอบคลุมกว่า 16 ศูนย์การแพทย์และคลินิก ด้วยนวัตกรรมการแพทย์ที่ก้าวหน้าทันสมัย มีทีมแพทย์ผู้ชำนาญการ พยาบาลวิชาชีพ บุคลากรการแพทย์เฉพาะทาง และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลทุกคน ให้บริการด้วยหัวใจ บริการดุจญาติมิตร ด้วยความใกล้ชิดและห่วงใย ให้กับชาวมุกดาหาร ชาวยโสธร และจังหวัดใกล้เคียง สปป.ลาว และกัมพูชา โดยมีเตียงรองรับผู้ป่วย 148 เตียง ในส่วนของโรงพยาบาลนายแพทย์หาญ อยู่ในระหว่างการขออนุญาตจำนวน 30 เตียง โรงพยาบาลมุกดาหารอินเตอร์เนชั่นแนล โรงพยาบาลนายแพทย์หาญ และโรงพยาบาลรวมแพทย์ยโสธร พร้อมให้บริการประชาชนในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียง รวมถึงสปป.ลาว และกัมพูชา ได้มีโอกาสเข้าถึงบริการทางการแพทย์ที่รวดเร็ว มีคุณภาพ ครอบคลุมการรักษาพยาบาลในสาขาต่างๆ
头疼的问题呢，今天已经那个检查了。
បាយតាមផ្លូវជម្រាបលានិងអរគុណច្រើនបងចា។
ไม่ว่าจะเป็น ศัลยกรรมทั่วไป ศัลยศาสตร์ระบบทางเดินปัสสาวะ อายุรกรรมทั่วไปและอายุรกรรมเฉพาะทาง สูตินรีเวชและกุมารเวช คลินิกเฉพาะทางด้านหัวใจด้วยเครื่องมือพิเศษ เช่น ตรวจอัลตราซาวด์หัวใจ และตรวจสมรรถภาพหัวใจ ศูนย์ไตเทียมให้การรักษาผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรังและเฉียบพลัน ศูนย์เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ที่มีเครื่อง CT สแกน เครื่องอัลตราซาวด์ 4D ศูนย์กายภาพบำบัด คลินิกเวชปฏิบัติทั่วไป ห้องปฏิบัติการอณูชีวโมเลกุลด้านโรคติดเชื้อ และห้องสกัดสารพันธุกรรม ตลอดจนห้องปฏิบัติการเทคนิคการแพทย์ มีเครื่องตรวจวิเคราะห์สารเคมี เครื่องตรวจวิเคราะห์ไขมัน น้ำตาล ตับ ขั้นสูง เครื่องตรวจเกลือแร่ และเครื่องตรวจไทรอยด์ เป็นต้น รวมถึงศูนย์อุบัติเหตุฉุกเฉิน มีทีมแพทย์เฉพาะทางเวชศาสตร์ฉุกเฉิน พยาบาล และสหวิชาชีพ พร้อมช่วยเหลือและรักษาผู้บาดเจ็บวิกฤต และผู้ประสบอุบัติเหตุตลอด 24 ชั่วโมง ห้องดูแลผู้ป่วย ICU สำหรับผู้ป่วยในภาวะวิกฤต ที่แพทย์และพยาบาลต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
โรงพยาบาลมุกดาหารอินเตอร์เนชั่นแนล และโรงพยาบาลในกลุ่ม มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยเฉพาะในแถบลุ่มแม่น้ำโขง โรงพยาบาลของเราเป็นที่ไว้วางใจของผู้รับบริการด้วยพันธกิจ 4 ประการ
เกือบ 4 ทศวรรษที่กลุ่มบริษัทโรงพยาบาลมุกดาหารอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน มุ่งดำเนินธุรกิจตามวิสัยทัศน์และพันธกิจ จึงได้สร้างผลประกอบการให้เติบโตอย่างต่อเนื่อง ภายใต้การบริหารงานของคณะกรรมการบริษัท และคณะกรรมการบริหารที่กำกับดูแลการดำเนินงานให้ลุล่วงตามเป้าหมาย ภายใต้การกำกับดูแลกิจการที่มีธรรมาภิบาลและโปร่งใส นอกจากนี้ยังให้ความสำคัญในการดำเนินธุรกิจ ควบคู่กับการรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก โดยจัดพื้นที่สภาพแวดล้อมที่โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติที่สวยงาม เพื่อการเยียวยาผู้ป่วยที่ผ่านการรับรองระบบมาตรฐานสากล ISO 14064-1 การรายงานการปล่อยและดูดกลับก๊าซเรือนกระจก และได้รับรางวัลองค์กรส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคมของภาคธุรกิจ หรือ CSR Award 2024 รวมถึงได้รับรางวัลทางด้านการแพทย์ และโล่เกียรติคุณในสาขาต่างๆ บริษัทโรงพยาบาลมุกดาหารอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน พร้อมก้าวสู่การเติบโตอย่างยั่งยืน กลุ่มบริษัทมีแผนการลงทุนก่อสร้างอาคาร 3 ชั้น ที่ประกอบไปด้วยห้องผ่าตัดและห้องคลอดใหม่ ปรับปรุงแผนกผู้ป่วยนอกของโรงพยาบาลมุกดาหารอินเตอร์เนชั่นแนล และก่อสร้างอาคารใหม่ของโรงพยาบาลนายแพทย์หาญ ตลอดจนขยายกิจการในการยกระดับองค์กรให้ขับเคลื่อนสู่มาตรฐานสากลอย่างมั่นคงและยั่งยืน
ขอบคุณผู้บริหารและพนักงานที่ได้ทุ่มเท แรงกาย แรงใจอย่างเต็มกำลังความสามารถ อันเป็นส่วนสำคัญในการผลักดันให้กลุ่มบริษัทได้เจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคง ขอบคุณพันธมิตรทางธุรกิจ และผู้มารับบริการที่ได้ให้การสนับสนุนการดำเนินงานของกลุ่มบริษัทด้วยดีตลอดมา บริษัทขอยึดมั่นในการดำเนินธุรกิจตามแนวทางการพัฒนาบนพื้นฐานการกำกับดูแลกิจการที่ดี และพื้นฐานจริยธรรมแห่งวิชาชีพ เพื่อนำพาองค์กรไปสู่การเติบโตอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ด้วยความมุ่งมั่นในการเป็นกลุ่มโรงพยาบาลเอกชนที่มีคุณภาพตลอดไป
บริษัทโรงพยาบาลมุกดาหารอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน บริการดุจญาติมิตรด้วยความใกล้ชิดและห่วงใย